พี่น้องเอ้ยพี่และป้าเพ่อนแะพ่อรมีจิตพี่ละื่เตตัวตอพ่อกเ่อ่อแพ่อก่าจะไลออเนี่ยเ่าเาเอไปสูงเ มันีดกวัวน uhm> ี่ก่ีร์เติโตเเโตไปไหนบอแวมันกขจังือเโตรคุ้งมกได้นาเขายืนเอปีนกันที่เขาเขาเพื่นนี่บอลูเดยนอนน่งชุดนั่งดนี่นออาลมเอารมณ์ประ